สวัสดีครับอยู่กับผมทีทีครับวันนี้ก็เล่นบาราตครับครั้งแรกครับ ฝั่งเรามีเฟนีระดับตำบลนะท้องถิ่น <laughs> ฝั่งเขามีโกซิออนครับ มีกวีนมีคาดิต้ามีฟรังโกและก็คลินเนี่ยฮีโร่ที่ ปรับใหม่น่าจะโหด
Welcome to Mobile Legends!
บาราตเป็นแทงค์ครับวันนี้มาเป็นแทงค์
5 seconds till the enemy reaches the
ครับ ฝั่งเรามีเฟนีด้วย
Smash them!
มีบรูโน่
All troops deployed!
แล้วก็นาน่าแล้วก็บางคาริสจริงๆแล้วผมอยากจะเล่นนั่นนะ เล่น fighter แต่ว่าไม่มีใครเล่นแทงค์นะ
You kiss your mama with that mouth? Not cool, kiddo. Not cool.
โอเคครับเรามาดูตรงนี้ครับเพราะว่า ต้อง save buff แฟนีครับแฟนีต้องใช้ buff โอเคฟรังโก้อยู่เลนบน ผมกลัวฟรังโก้มาดึง buff แฟนีไงก็เลยต้องมาตรงนี้
They call me a paper chaser?
โอเค เดี๋ยวเราไปช่วยนักยิงครับ ผมบอกเลยนะ <laughs> ผมเล่นไม่เป็น โอเคคาริต้าอยู่ตรงนี้ ป้องกันเวทดีกว่า โอเคคาริต้าอยู่ตรงนี้
No bargaining.
พยายามดูแผนที่ครับเวลาเล่นแทงค์ แล้วก็เราต้องเป็นตัวเปิดป่า โอเคโดนไปดิโดนไปดิ ใช้ skill หนึ่งมันจะเพิ่ม stack ให้ตัวใหญ่ โอเคเฟนี่ไปแย่ง buff สีแดง
Paper chaser? <laughs> But Detna, who is it?
ได้ไหม สวยเฟนี่เออนัวเฟนี่ได้ โอเคครับบารัสโอเคบังสวยบัง เอ้าคาริตา มาดิ จริงๆแล้วอยากจะเล่น fighter นะ เขาบอกว่าเขาอยากจะเล่นไอ้บังอ่ะบังคาริสอ่ะ เล่น fighter โอเคไม่เป็นไรเรายกให้เขาบางทีเราก็ต้องยอมบ้างนะเวลาแหวนเพื่อที่จะได้ชนะไง ถ้าไม่มีใครยอมใครเนี่ย ผมว่า เหมือน เคยเจอนะผมไม่เคยเจอนะ เล่นเวททั้งนั้นไม่มีใครยอมใครไง5ตัวคือเวททั้งนั้นไม่มีใครยอมใครเนี่ย เวลาเล่นแรง บางทีเราก็ต้องยอมบ้าง
With that mouth? Not cool, kiddo.
โอเคครับเรามา ช่วยนักยิงครับ แล้วก็เล่นงานนักยิงของเขาครับ โอเคเราอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวต้องมีคนมาโอเค อ้าวก็คืออยู่เลนบนโอเค สวย ฝั่งเรามี jungle 2ตัวนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าไม่ได้ดูเมื่อกี้นึกว่าบรูโน่เอาไอโฟร์ไฟมา เอาชาล้างมา ที่ไหนได้บรูโน่เอา มีฟาร์มมาเอาฟาร์มป่ามา เมื่อกี้เห็นคาริต้านะคาริต้าขึ้นไปเราต้องบอกเพื่อนด้วยโอเคเห็นไหม คาริต้าขึ้นมาสวยแล้วไง สวยไม่ใช่สวยอ้าว เรียบร้อยครับ ตายครับ ตายแน่นอนครับ
More reliable
Have been slain.
เวลาเราดู <coughs> เราพยายามดูแผนที่ด้วยแล้วก็ถ้าเห็นฮีโร่ตัวไหนหาย เราต้องบอกเพื่อนนะเนี่ยเป็นแท้งแล้วก็เป็นตัวเปิดป่าครับ ผมเอา emblem ไอ้นั่นมา emblem support ลด cooldown การเกิดมันทำให้เกิดไว ทำให้ผมเกิดไวจะได้ ช่วย team fight เป็นแท้งก็ไม่ต้องเน้นฆ่าครับเน้นช่วย save นักยิงให้เกิด save นักยิงอย่าให้ตายโอเคกูซิออนมา เดินหน้าลุยเลยครับไม่ต้องกลัวครับ โอเค โอ้โหป้อมยิง ไม่เป็นไรครับเราได้ไม่เป็นไรจริงๆทำอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องทำข้างนอกนอกป้อมอ่ะ ผมเข้าไปกด ulti ในป้อมเลย <laughs> กากที่หมายเล่นครั้งแรกครับ อยากจะลองให้บารัสเป็นแท้งดูโอเคเราไปช่วยนักยิงครับต้อง save นักยิงไม่ให้ตาย
Initiate retreat.
เลนบนเนี่ย คาริสน่าจะสู้ได้อ้าวฟรังโก้ไปเลนบนเลยเหรอ เราต้องเปิดแผนที่ครับโอเคโกซิออนอยู่เลนกลาง รอ โอเคโกซิออนไม่มา คาริต้าเลนกลาง อ้าวบางคาริสฟรังโก้ไปเลนบนว่ะฟรังโก้ไม่ def นั่นน่ะไม่ def นักยิงแล้วเหรอ สวยบรูโน่2ตัวครับบรูโน่กับนาน่ามาเป็นทีมนะ จริงๆแล้วผมอยากจะไป เลนล่างก็ได้นะ แต่ว่าบรูโน่กับนาน่ามาเป็นทีมครับรออยู่ตรงนี้ครับให้พวกเขาตีป้อมไป รอให้คนมาเราดอเป็นตัวเปิดแผนที่ เป็นตัวเปิด Open Map เขาเรียกว่า Open Map โอเคคาริต้ามา บอกเพื่อนโอเคถอย โอเคได้ป้อมไหมสวยได้ป้อม
Destroyed a turret.
<coughs> เป็นแทงต้องทำหน้าที่เป็นตัวเปิด แมป
The enemy has slain the
อ้าวเซออนเอาเต่าเหรอ เซออนเลนบน เดี๋ยวเราไปครับต้องไปครับต้องไป ไม่ต้องโอเค ไม่ต้องบอกเพื่อนด้วยโอเค น่าจะได้สักตัวนะ โอเค โอเคสวย ตบ <laughs> โอเคสวย
Launch
You kiss your mama with that mouth? Not cool, kiddo. Not cool.
ไม่เป็นไรครับป้อมไม่ยิงเราอุ้ยอุ้ย กากชิบหายจริงๆแล้วมันต้องทำให้ชนกำแพงนะ ชนกำแพงชนกำแพง
Killing spree. Shut down. Your team destroyed a turret.
เอามา กากชิบหาย โทษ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  โอเคนักยิงมา จริงๆตอนที่ผมอันตินะต้องหันหน้าไปหากำแพงนะมันจะได้สตันไง ผมโยนมั่ว <laughs> ครั้งแรกมันเป็นงี้แหละไม่เป็นไรได้ประสบการณ์โอเค
More reliable than gold?
เลนล่างแตก <laughs> บรูโน่ขึ้นบนเลนล่างแตกไม่เป็นไรแล้ว
Call me a paper
Your team destroyed a turret.
อุ้ย อุ้ยเรียบร้อย ตายแต่ไม่เป็นไรตายตายสวยตาย
To watch your diet.
เอากูซิออนมา
Killing spree.
โอเคสวยสวย
Double kill.
บูโน่เล่นดีบูโน่เล่นดี เราเล่นกา แต่ไม่เป็นไรครับเราต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ <laughs> เป็นประโยชน์ไม่ใช่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ <coughs> เราต้อง save เป็นแท้งก็ต้อง save buff แฟนนี้แล้วก็ต้อง save นักยิงโอเค แล้วก็ต้องเป็นตัวเปิดแผนที่ เป็นตัวชนยิงด้านหน้าครับ อย่าไปกลัวตายครับ เราไม่ต้องเน้นตาย <laughs> เน้นฆ่า ไม่ต้องเน้นฆ่า เน้นช่วยเหลือแล้วก็เน้น เอาเตา เน้นอะไรวะ เน้น def นักยิง def carry โอเคเข้ามาแล้ว มาตรงนี้ครับ จะเอกับเขา โอเคสวยเราได้ <coughs> อะไรพังโก้ ดึงมาดิ กระโดด เฮีย ทาย โอเคสวยเฟนี่เล่นดีครับเฟนี่ระดับ ทำบนเลยนะ <laughs> สวยบรูโน่ เฟนี่ระดับ top อะไรไม่รู้เล่นดีสวย บังก็สวยครับบังไคลิส โอเคเรียบร้อยครับ กากที่หมายผมเล่น เราเกิดไวเพราะว่าเราเอา emblem support มา emblem support อะไรวะ emblem support ลด cooldown การเกิด ทำให้เกิดไว จริงๆแล้วบารัสมันก็ใช้ mana เยอะนะ ผมก็เลยเอา emblem support นี่แหละเพราะว่า มันช่วย mana เยอะมันช่วยให้เราเพิ่ม mana เยอะ
Funny you should think.
โอเคครับ ตายไป4ฆ่าไป3สวย โอเคครับ บังใจเย็นบัง
He's just
คาเลส โอเคเคมิเนียนก่อน
Bargaining.
เชียนาน่าโดนว่ะ เดี๋ยวกดกระตุ้นครับโอเคกดกระตุ้น สวย โอ้เชีย นาโดนอะไรวะ อ๋อโดนมีด10เล่ม มีด10เล่มของ โอ้ยโอ้ย
With that mouth?
โอ้ยโอ้โหสวย สวย ถ้าโดนกวีนผมตายนะ สวยฟรังโก้ดึงพอดีเลย <laughs> กินเลยกินเลย ตายนะ สวย
Bargaining. Whoever you are, the price is
ผมตายนะโดนคาริต้าทีหนึ่ง อันติครั้งเดียวตายเลยนะ กลับก่อนดีกว่า <coughs> นาน่ามาแล้วมาเลย นาน่ากับบรูโน่เป็นทีมกันเป็นทีมเดียวกัน เข้ามาเป็นคู่สควอตเอาไปเล่นบนครับไปเคลียร์เลนก่อนอ้าวนาน่า เฮียเป็นไรวะ เขาเดินไปตายเฉยนาน่า ลังอ๋อเขาลังเหรอ แหลกน่าจะแหลก
With that mouth? Not cool, kiddo.
เอาหลอดดีกว่าเห็น <coughs> เป็นตัวเปิดแมทครับเปิดแมทเปิดแผนที่โอเคคาริต้าตรงนี้ ยืนชนเลยครับไม่ต้องกลัวครับเราเป็นแทงตายไม่เป็นไรครับขอให้เพื่อนได้หลอด เห็นไหมเขาจะเล่นอย่างนี้โอเคชุดมาดิสวยครับบูโน่ได้หลอดกวินได้เลนล่างไม่เป็นไรเราดันครับดันออกไป อย่าไปสนใจ เอา ตายนะเอาสวย สวยเลยสิ สวย กดกระตุ้นไม่ทันเมื่อกี้ วางตายฟรีเลยไม่เป็นไรครับ น่าจะได้นะบูโน่ยิงฟรีอยู่ โอเคสวย จบโอเค ครั้งแรกครับเล่นบารัสเป็นแทงซะด้วย ผมว่าไม่เหมาะนะไอ้รู้ว่าผมเล่นกากน่าจะเล่นกากนะ ชนะเพราะเพื่อน